สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ พบกับป๊อปปี้อีกตามเคยค่ะ วันนี้ค่ะป๊อปปี้จะมาอัปเดตนะคะ โครงการเราชนะนะคะ มาช้านะคะนิดนึงนะคะ แต่ดีกว่าไม่มานะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะโครงการที่ป๊อปปี้จะมาอัปเดตนะคะ เป็นโครงการที่รัฐบาลนะคะช่วยนะคะประชาชนนะคะ ทุกคนทุกกลุ่มกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็มาฟังรายละเอียดค่ะ เดี๋ยววันนี้ป๊อปปี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งเพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้ที่มีข่าวกันครึกโครมเลยนะคะ ในทีวีนะคะ หรือว่าในโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับโครงการเราชนะนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะ ผู้ที่ได้รับจะเป็นใครบ้างนะคะ และมีเงื่อนไขอย่างไรนะคะ แล้วถ้าเกิดได้รับแล้วเนี่ยต้องใช้สิทธิ์นะคะ ในวันไหนเงินจะเข้าเมื่อไหร่นะคะ แล้วเราล่ะเราอยู่ในเกณฑ์ของผู้ที่จะได้รับโครงการเราชนะหรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆนะคะ เรามาเช็คกันนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์นะคะ ผู้ที่ได้รับโครงการนะคะ จากที่รัฐช่วยเหลือนะคะ โครงการเราชนะหรือเปล่านะคะ หากนะคะเราอยู่ในโครงการนะคะ อยู่ในเงื่อนไขนะคะที่รัฐนะคะ ให้การสนับสนุนนะคะ ก็เราควรจะรับโอกาสตรงนี้ไว้นะคะ ในส่วนที่รัฐสนับสนุนของเรานะคะ ก็มาฟังกันนะคะเพื่อนๆนะคะ รัฐนะคะ โครงการตัวนี้นะคะ รัฐบาลนะคะ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ ซึ่ง 3 กลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มแรกนะคะ ที่รัฐจะให้การสนับสนุนก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการซึ่งบัตรนี้นะคะก็ได้รับอัตโนมัติเลยค่ะ ก็คือนะคะเงินเข้าอัตโนมัติเลยนะคะ ก็เงินเนี่ยจะเริ่มเข้านะคะ งวดแรกนะคะ ก็จะเป็นวันที่5นะคะ วันที่5กุมภานะคะ ก็จะทุกวันศุกร์นะคะ จนกว่าจะครบนะคะ ก็ให้จำนวน2เดือนนะคะจำนวน2เดือนนะคะ ส่วนยอดเงินนั้นนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ675 บาทถึง700นะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปเช็คได้นะคะ วันที่5กุมภาค่ะ สามารถไปเช็คได้นะคะ ว่ายอดเงินของลูกค้าเนี่ยจะได้ นำไปใช้เนี่ยนะคะ จับจ่ายใช้สอยเนี่ยอยู่ที่วงเงินเท่าไหร่นะคะ ซึ่งนะคะรัฐบาลนะคะก็อย่างที่แจ้งไว้ก็คือทุกวันศุกร์นะคะ จนกว่า โครงการเนี่ยจะหมดก็คือ2เดือนนะคะ คือเดือนละ 3,500 นะคะ 3,500 ใช้ได้2เดือนนะคะ ก็คือรัฐให้เดือนกุมภาเนี่ยค่ะจนครบจำนวนนะคะ มีให้4ศุกร์นะคะ ก็จะเป็นศุกร์ที่5นะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ ศุกร์ที่5 ศุกร์ที่12กุมภา ศุกร์ที่19กุมภาและศุกร์ที่26กุมภานะคะ นี้ที่รัฐนะคะจะมอบเงินในส่วนนี้ให้นะคะ ส่วนเพื่อนๆว่าอ้าวเงิน 600 กว่าบาท 675 บาทตรงเนี้ยที่รัฐมอบให้มันยังไม่ถึง 3,500 เลยนะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมนะคะว่าในส่วนที่รัฐมอบให้จำนวนนี้จะไปบวกกับเงินที่ เพื่อนๆนะคะได้ในส่วนของจำนวนเงินนะคะจาก บัตรก่อนหน้านี้นะคะเขาจะให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยปกติบางท่านก็จะได้200บางท่านก็จะได้300ถูกต้องไหมคะก็เขาเพิ่มนะคะทางรัฐเนี่ยเพิ่มให้นะคะในส่วนของ จับจ่ายใช้สอยเนี่ยเพิ่มมาให้อีก500บาทนะคะก็พอเพิ่มมาให้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นวงเงินที่ เพื่อนๆได้ใช้จ่ายอยู่นะตอนนี้คือ800บาทถูกต้องไหมคะบางท่านได้800บางท่านได้700นะคะที่เพื่อนๆได้ใช้อยู่ตอนนี้นะคะและก็เงินจำนวนนั้นนะคะที่มันจะเข้าทุกวันที่1นะคะ800บาทนะอันนั้นน่ะถูกนำมารวมกับเงินตัวนี้ที่รัฐบาลนะคะจะให้ทุกวันศุกร์ด้วยนะคะรวมกันแล้วนะคะทั้งหมดที่รัฐบาลเข้าให้เนี่ยจะอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะต่อเดือนนะคะหากเพื่อนๆสงสัยยังไงสามารถคอมเมนต์ถามนะคะใต้แชทไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวป๊อปปี้จะมาตอบทุกคำถามเลยนะคะและเงินตัวนี้ค่ะเพื่อนๆได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆต้องใช้ให้หมดนะคะก่อนวันที่31 พฤษภาคมนะคะถ้าเพื่อนๆใช้ให้หมดในวันที่31 พฤษภาคมนะคะสิทธิ์ตัวนั้นนะคะก็จะถูกตัดไปไม่สามารถใช้ได้อีกนะคะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะตามที่แจ้งไปข้างต้นนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปทำความเข้าใจได้เลยนะคะสามารถถ้าเกิดไม่เข้าใจนะคะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะและกลุ่มต่อไปนะคะที่ป๊อปปี้จะนะคะจะแจ้งก็จะเป็นกลุ่มที่นะคะ ใช้โครงการคนละครึ่งถ้าพูดถึงโครงการคนละครึ่งนะคะแน่นอนเพื่อนๆคงจะนึกออกอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ใช้โครงการคนละครึ่งนะคะที่รัฐนะคะได้จัดสรรมาให้เรานะคะซึ่งกลุ่มที่อยู่โครงการคนละครึ่งนะคะในกลุ่มนี้นะคะก็คือกลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนนะคะก็คือว่าเดี๋ยวรัฐนะคะจะดำเนินการตรวจสอบนะคะผู้ที่อยู่ในเงื่อนไขนะคะตามที่รัฐแจ้งนะคะก็คือผู้ที่ กลุ่มที่อยู่ในเงื่อนไขก็คือกลุ่มที่ไม่ได้เป็นบำนาญนะคะบำเหน็จบำนาญหรือกินเบี้ยหวัดนะคะของรัฐนะคะแล้วกลุ่มที่ไม่อยู่ในประกันสังคมนะคะคือกลุ่มนี้นะคะกลุ่มที่ไม่อยู่ในประกันสังคมก็คือกลุ่มที่ไม่อยู่ในประกันสังคมในมาตรา 33 นะคะเพื่อนๆก็สามารถตรวจสอบสิทธิประกันสังคมของตัวเองได้นะคะที่ประกันสังคมนะคะได้ทุกจังหวัดเลยนะคะตรวจสอบดูนะคะว่าเราอยู่ในมาตรา 33 หรือเปล่านะคะและนะคะ เพื่อนๆนะคะสิทธิ์ตัวนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รับข้อความ SMS นะคะแจ้งมาจากโครงการนะคะว่าเพื่อนๆได้รับสิทธิ์ ในส่วนของโครงการเราชนะในเงิน 3,500 บาท 2 เดือนนี้นะคะเพื่อนๆได้รับตรง SMS ตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็กดนะคะกดเข้าไปเลยค่ะพอกดเข้าไปกดรับสิทธิ์นะคะแล้วเพื่อนๆก็นะคะก็มันจะมีในส่วนของวงเงินตัวนี้นะคะมาให้วงเงินตัวนี้นะคะจะมาให้ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะวงเงินนะคะจะให้ทุกๆวันพฤหัสนะคะทุกๆวันพฤหัสนะคะแล้วก็ในส่วนเงินที่ให้นะคะก็ให้เดือนละ 3,500 บาทนะคะก็ใช้ได้นะคะครั้งแรกก็จะเป็นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่รัฐนะคะจะนำเงินเข้าให้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะมี SMS เข้านะคะอย่าลืมกดดูนะคะเผื่อเรานะคะจะเป็นคนหนึ่งที่เราโชคดีนะคะในส่วนที่ได้รับนะคะในส่วนของเงินนะคะมูลค่า 7,000 บาท 2 เดือนคือเดือนละ 3,500 บาทนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆได้รับแล้วนะคะเพื่อนๆก็กดยืนยันสิทธิ์และนะคะเข้ามาดูในแอปเป๋าตังของเรานะคะในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะและนะคะกลุ่มที่ 3 นะคะกลุ่มที่ 3 ก็คือนะคะกลุ่มที่ไม่เคยค่ะได้รับนะคะการสนับสนุนในโครงการคนละครึ่งเลยนะคะไม่ได้ร่วมคนละครึ่งเลยนะคะและก็ไม่ได้นะคะในส่วนของเราเที่ยวด้วยกันอันนั้นโครงการนั้นก็ไม่ได้ใช่ไม่ได้แบบ สนับสนุนรัฐไม่ได้สนับสนุนเลยไม่ได้ใช้โครงการใดๆเลยของรัฐเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่ากฎเกณฑ์ของเขาก็คือกฎเกณฑ์ที่รัฐจะเข้ามาช่วยนะคะก็คือในส่วนของโครงการเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่นะคะอย่างที่แจ้งไปข้างต้นก็คือไม่กินบำเหน็จบำนาญนะคะไม่มีเงินนะคะในบัญชีนะคะ ต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะคะเงินออมแล้วก็ในส่วนของรายได้นะคะต่อปีต้องไม่เกิน 300,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆลองตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองดูหากเพื่อนๆนะคะอยู่ในเงื่อนไขนะคะของโครงการก็สามารถที่จะไปนะคะที่ www นะคะ เราชนะ .com ได้เลยนะคะสามารถที่จะเข้าลงทะเบียนนะคะจริงๆแล้วทางรัฐบาลนะคะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่19มกราคมโอ้ขอโทษค่ะวันที่29มกราคม2564นะคะจนถึงวันที่12กุมภาพันธ์นะคะ2564นะคะซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะวันที่3กุมภาพันธ์แล้วนะคะก็ยังเหลือเวลาค่ะเพื่อนๆยังเหลือเวลาอีกหลายวันนะคะเพื่อนๆก็ลงทะเบียนนะคะถ้าตรวจสอบสิทธิ์ของเราแล้วนะคะว่าเรา อยู่ในเงื่อนไขนะคะที่รัฐบาลให้การสนับสนุนในโครงการเราชนะนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ขอรับสิทธิ์ในส่วนตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะทางโครงการนะคะ หลังจากเพื่อนๆนะคะ กดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนต่างๆที่เราชนะนะคะ ให้กรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอนะคะ รอในส่วนของ SMS นะคะ รอในส่วน SMS นะคะ แจ้งนะคะว่าคุณได้ผ่านนะคะ หรือนะคะมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบในนะ www.raochana.com ได้นะคะ ในวันที่ 8 นะคะ กุมภาพันธ์นี้นะคะ คือเพื่อนๆลงแล้วนะคะ อาจจะลงวันที่ 29 ลง 30 หรือลงวันที่ 1 ก็ตามนะคะ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็นะคะ อยากจะตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราเนี่ย ได้รับนะคะ ยืนยันสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการเราชนะนี้ไหมนะคะ ก็วันที่ 8 นะคะ กุมภาพันธ์นี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนะคะ เข้าไปในเว็บแล้วก็ไปเช็คสิทธิ์ตัวเองได้เลยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นิดนึงค่ะเพื่อนๆลืมบอกนะคะ ลืมบอกในส่วนของเวลานะคะ ในการลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าอุ๊ยเนี่ยลงทะเบียนเราลงตี 5ทำไมมันกดเข้าเว็บเราชนะไม่ได้ทำไมมันกดลงทะเบียนไม่ได้นะคะป๊อปปี้อยากจะบอกนิดนึงว่านะคะ ที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 12 กุมภานี้นะคะ ก็คือสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่นะคะ ตอนเช้านะคะ 6 นาฬิกานะคะ จนถึงนะคะ 23 นาฬิกานะคะ จนถึงเวลา 23 นาฬิกานะคะเพื่อนๆนะคะ เวลาลงทะเบียนนะคะ ก็ดูเวลาด้วยนะคะว่าเราลงเนี่ยคือ เข้าตามในเงื่อนไขของเขาและลงตามในเวลาที่เขากำหนดหรือเปล่านะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวว่าโวยวายว่าทำไม มันใช้ไม่ได้มันเข้าไม่ได้นะคะ แล้วนะคะอย่างไรแล้วนะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สิทธิ์นี้นะคะทุกคนนะคะมีสิทธิ์ที่จะได้รับนะคะ ถ้าอยู่ในเงื่อนไขของโครงการเราชนะนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ หากเพื่อนๆนะคะ คิดว่า คลิปวิดีโอนะคะที่ป๊อปปี้ทำนะคะตัวนี้มีประโยชน์ต่อชุมชนหรือมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแชร์คลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะที่อยากจะทราบถึงโครงการเราชนะนะคะว่ามีวิธีการลงทะเบียนอย่างไร มีวิธีการรับสิทธิ์อย่างไร เงื่อนไขมีอะไรบ้างนะคะ แล้วถ้าสงสัยเกี่ยวกับโครงการตัวนี้สามารถโทรหาใคร สามารถที่จะติดต่อใครหรือสอบถามอย่างไรได้บ้างนะคะป๊อปปี้ก็เปิดให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะหรือว่าจะเป็นแฟนช่อง YouTube Poppy The Youtuber Kiss นะคะสามารถที่จะเข้านะคะมาสอบถามหรือ อยากจะมีอะไรที่แนะนำเพิ่มเติมนะคะหรือมีข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะมาคอมเมนต์มาคุยกันนะคะมาถือว่าเราจะได้มาแบ่งปันกันนะคะเพื่อชุมชนนะคะของเรานะคะแล้ววันนี้นะคะไม่ทราบว่าเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้อาจจะทำงานอยู่หรือว่าไม่ได้ว่างนะคะที่จะมานั่งฟังในส่วนของคลิปตัวนี้นะคะก็สามารถแชร์นะคะแชร์ไปหน้าเฟซนะคะแล้วก็เก็บไว้ดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราว่างนะคะเราว่างเราอยากจะมาดูทำความเข้าใจหรืออยากจะดาวน์โหลดคลิปนี้นะคะให้คนอื่นๆนะคะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคลิปนะคะก็ยินดีมากๆเลยนะคะไม่หวงคลิปเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะป๊อปปี้ก็มีรายละเอียดในส่วนของโครงการเราชนะนะคะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆนะคะมีสาระดีๆอย่างไรนะคะเพิ่มเติมนะเดี๋ยวป๊อปปี้นะคะก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะเป็นระยะระยะนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆฝากช่อง Poppy The YouTuber Kids ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe และสั่นกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งนะคะให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะวันนี้ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ